อยู่โจรแม่งยิง
ยังไงยังไงเอาอะไรเอาอะไร
ตำรวจตำรวจพี่ตำรวจ
โอเค
อยู่จำอยู่โจรแม่งยิงกันเร็วหนุกเลย
<laughs>
อันนี้ก็คือด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วใช่ไหมพี่ เพราะมันครบทุกด่านละ
มาฮะตำรวจแล้ว ไอ้โดมไปอยู่ไหนวะ
นะ อยู่อะไรนะตำรวจละ
ตำรวจ
ตำรวจ เออ
<laughs>
<laughs> นึกว่าจะไปโจรซะละ
นี่อยู่อีฮาเลย
มาไปไหนกันหมดจ๊ะ
ไม่ได้ซื้อปืนเลยเครียด
โอ้ยยี่โกงชิบหาย
เออ มาอัดหน่อยดิ
มามาดิมา
อืมแตกไปดิ
มีชื่อมันอะไรซ้อนๆกันนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห
ตำรวจปืนไม่ค่อยมีอะไรหนุกๆนะ
เออเออ โอ้ยเดี๋ยวมาตีคู่เลยกับกูแล้ว โอ้โหเฮีย
ตีคู่ตีคู่ด้วยนะ
<laughs> เฮียมันเดินคู่กับกูอย่างเงี้ย
มีช่องแอร์เข้าด้วยดีดี
โอ้โห นั่นไอ้โดมะเล่นกูแล้ว <laughs> ไปอยู่โจรอีกแล้วอย่างเงี้ย
โดมไหมพี่โดมเป็นคนอย่างนี้วะ
ทำคือทำคือ
เมื่อกี้มันเด้ง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้แหวะ
ต้องเล่นในโดมหน่อยแล้ว
เฮ้ย
จับด้วยผมจับด้วย คนทรยศ
<laughs>
เมียวเมียวอ๋อ
เอ้ยเอ้ย ไอ้โดมมันอยู่ไหนวะ
กูนี่ไงไอ้สัส
<laughs> งอกมางอกมาเลยนะ
ออกมานะบัดนาวพี่โดม
โอ้ยโดนแม่งยิงหมดแล้ว
<laughs> โอ้
เออซินิเตอร์เดียว การเป็นอมตะถูกยกเลิก เนื่องจาก
เอาเงียบจังวะไปเห็นเจอใครวะ ยิงกันอยู่ตรงไหนยิงกันอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่บอ
บ้า
เออซินิเตอร์อ่ะโดดยิงอีกแล้ว รอแบบเดิมพี่อยากรอ เดินมารอตามเคย
โอ้
ซาดูซาโอ้โห
โอ้โหสามคนติดดี
เออเออหัวแตก
ไอ้เชี่ยไม่ตายวะ ยิงไม่งขึ้นมา สัตว์
ไปเล่นแบบวางบอมดีกว่าพี่ กดตอนเนี้ย ไปวางบอมกันดีกว่า เอ้ยเออ ตกใจนะ เล่นอย่างเงี้ยตกใจนะ
มามาเดี๋ยวกูจะเอาฟาร์มัสไปหลอยมึงโดม ดูซะ
ได้แล้วคุณ
ดูซะ ไอ้เหี้ยซอยหลังกู อืม ไม่ยอมไม่ยอมจังหวะนี้
เออเอาไปพี่ เออเอาไป
โห
แจก รถแรกแจกตีนเอาไปเลย เอาเพื่อนเกิด
โอ้โห สไนลายงูเขียวนี่เอากูจังเลย อาชีพหายพวกกันเอง
ไอ ซาฟารีวะพี่ อู้อ่ะ โอ้โดนหลัง พิษไวเปอร์ไอ้สัตว์เอ้ย
หายไปไหนกันหมดเฮ้ยซุ่มเหรอซุ่มซุ่มนี่หว่าซุ่มนี่หว่า ได้แล้วกูได้แล้ว
เย้ย
โยมตายแล้วเย้
ก็ว่าอยู่ก็ต้องมาแน่นอน
แหมอย่างซุ่มนะเฮ้ย ไปซุ่มไหนอีกวะเฮ้ย
อยากรู้บอก
อยากรู้มากเลย
มึงบอกกูมาเลยมึงไปซุ่มอยู่ไหนเฮ้ย รู้ซะอือหือ สอยหลังเลย
แอมเชื่อมเราไม่สนนะโห
กูทำไมเนี่ยฮะมึงยิงกูทำไม
โอ้ย
อะไร
มากาเวลลี่
อืมอืมเมื่อไหร่จะเจอโดมวะเฮ้ยเฮ้ย
ติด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 บู
อีอีกูอยู่ตรงนี้ใครจะไปเจอ
ดูสักซุ่มอีกแล้ว อืมอืมเกือบแล้วเกือบแล้ว คือเนียนจะเหงา
อืมกูโดนแหละ
อุ้ยโอ้ย
ตกใจ โอ้โอ้โห
โดย
<laughs> ลอยลอย
ลายงูเขียว
ลอยดิลอยไปลอยไปดิลอยลอยไปดิสัตว์เอ้ย โอ้โอ้เออเออกูไม่ใจพอไอสัตว์อย่ามาดวลมีดกับกู
เออไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ทำไมกูไก่เองวะตาเนี่ย
<laughs> หัวแตกไปนะ
เออแต่ตลอดเลยไอ้เหี้ยเออยิงไก่แม่งเลย
ถอยหลังนี่แล้วถอยหลังแม่งเลย
อ้าวยิงไก่ได้หนึ่งแต้มเว้ยพี่
อืม
เรือ
เออเฮ้ยยิงไก่ได้หนึ่งแต้ม
โอ้โหลอยเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนพกเว้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้ปาล์มจะเฉย กู
ยังไงยังไง
พี่อย่าลืม เจอไก่พี่ฟันเลยนะไม่ฟันก็ยิงอ่ะมันได้หนึ่งแต้ม คุ้มคุ้ม
โอ้โหไอ้สไนงูเขียวไอ้เหี้ย
ไม่ทัน เรียบร้อยเลย
เออแพ้เลย
ไปไปไปเล่น
เอ้ยชนะนี่หว่า
อ่า
ไปเล่นแบบวางบอมดีกว่าพี่
ไปไป
เปิดดิเปิดเปิด
กล่องโคม่า ไม่มีกุญแจอ่ะโถ
แจแปดสิบบาท